สวัสดีครับ หลายคนอาจจะคิดนะครับว่าการตรวจมวลกระดูกนั้นเหมาะสำหรับคนที่มีอายุมากเท่านั้น แต่ทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยนะครับ และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอจะแนะนำว่าคนไหนบ้างที่ควรตรวจมวลกระดูกพรุนครับ เรียนเชิญคุณหมอได้เลยครับ
ครับสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดกระดูกพรุนเพื่อป้องกันกระดูกหักที่เกิดจากกระดูกพรุนนะครับ ก็อยู่ในกลุ่มเหล่านี้นะครับ ก็คือในกลุ่มผู้หญิงที่หมดประจำเดือนนะครับ อายุตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบห้า ปีถึง หกสิบ ปีขึ้นไปนะครับ หรือในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป หรือในบางรายเนี่ยก็อยู่ในกลุ่มของบุคคลที่มีภาวะที่อาจจะทำให้เกิดกระดูกพรุนก่อนวัยนะครับ อย่างเช่นในกลุ่มของกลุ่มไทรอยด์สูงนะครับ หรือในกลุ่มของภาวะไตวาย โรครูมาตอยด์หรือภาวะการอักเสบเรื้อรังนะครับ ในกลุ่มที่ต้องระวังไม่แพ้กันคือในบุคคลที่สูบบุหรี่จัด หรือในกลุ่มที่ดื่มแอลกอฮอล์เยอะนะครับ หรือในบางรายที่ใช้ในกลุ่มยาลดการอักเสบในกลุ่มพวกกดภูมินะครับ ในในกลุ่มของเมโทเทรกเซตหรือในกลุ่มของสเตียรอยด์เยอะๆนะครับ ก็ในกลุ่มนี้ก็อาจจะทำให้เกิดภาวะกระดูกพรุนได้นะครับ ซึ่งการตรวจมวลกระดูกหรือกระดูกเช็คภาวะกระดูกพรุนเนี่ยก็คืออาจจะเข้าเครื่องไปนะครับ แล้วก็ดูว่าปริมาตรที่เหลือที่เทียบกันหนึ่งปริมาตรแล้วเนี่ยเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์ เพื่อเราจะได้ดูค่าว่าเนี่ยภาวะเนี่ยมีภาวะกระดูกพรุนหรือยังนะครับ ซึ่งการแปลผลก็จะแปลออกเป็นปกติกระดูกบาง แล้วก็กระดูกพรุน ในกระดูกพรุนก็อาจจะแบ่งเป็นกระดูกพรุนมากกระดูกพรุนน้อย อันนี้ก็ดูที่ค่าที่แปลออกมานะครับ การตรวจละเอียดโดยการใช้เครื่องเนี่ยในกลุ่มนี้เขาจะใช้กลุ่มเครื่องที่ชื่อว่ากลุ่มกลุ่มเด็กซ่านะครับ เพื่อวัดปริมาตรของภาวะกระดูกที่ว่ามีกระดูกพรุนหรือบางหรือในมวลกระดูกปกตินะครับ
ขอบคุณคุณหมอมากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้ ลองตรวจมวลกระดูกกันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ